สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ AIMSTAR Podcast อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ วันนี้นะครับคุณหมอจะมาพูดถึงหัวข้อที่อาจจะเป็นเหมือนกุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตแล้วก็ธุรกิจ AIMSTAR ของเราไปตลอดกาล นั่นก็คือการปลดล็อกโค้ดชีวิต เรียกได้ว่ามันคือการเปลี่ยนวิธีคิดเพื่อที่จะพลิกอนาคตของเรานั่นเอง หลายคนที่กำลังทำธุรกิจ AIMSTAR อาจรู้สึกว่าตัวเองติดขัดไม่ก้าวหน้า ทั้งๆที่เราก็ลงมือทำแล้ว แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันก็ยังไม่ชัดเจน บางคนเนี่ยทำมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่สำเร็จสักทีหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ระบบ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ทีมงานเลยนะครับ แต่มันซ่อนอยู่ที่โค้ดชีวิต หรือเรียกว่ารหัสความคิดที่อยู่ในตัวตนของเรานั่นเอง แล้วโค้ดชีวิตมันคืออะไรนะครับ เราลองนึกภาพนะครับว่าถ้าชีวิตเราเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนกับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเนี่ย ทุกๆการกระทำทุกๆการตัดสินใจ ของคอมพิวเตอร์ที่มันจะแสดงผลออกมาเนี่ยมันล้วนถูกควบคุมด้วยโค้ดหรือโปรแกรมที่ถูกฝังอยู่ภายใน เช่นเดียวกัน สำหรับมนุษย์เราแล้วเนี่ยโค้ดนั้นก็คือ mindset หรือความเชื่อหรือมุมมองของเรานั่นเอง ถ้าวันนี้เนี่ยนะครับโค้ดที่มันอยู่ในหัวเราเนี่ย มันเป็นโค้ดที่มีความผิดพลาดเกิดขึ้น คือมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับมีมุมมองทุกอย่างในแง่ลบ เราก็จะมองทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอุปสรรคมองทุกอย่างมันเป็นปัญหา แทนที่เราจะมองว่าปัญหานี่แหละมันคือโอกาสที่จะทำให้เราเก่งขึ้น ปัญหานี่แหละที่มันจะทำให้เราเป็นคนฝึกคิด ฝึกหาหนทางที่จะเอาชนะมันให้ได้ ซึ่งแน่นอนนะครับตรงกันข้ามเลยนะครับ ถ้าวันนี้เนี่ยนะครับโค้ดที่อยู่ในหัวเราเนี่ยมันเป็นโค้ดที่ถูกต้อง เราก็จะเห็นเลยว่า ทุกๆปัญหาที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยมันมีทางออกเสมอ เราจะมองเห็นโอกาสในทุกๆความท้าทาย เราจะมองโลกในแง่บวก เราจะมองเห็นว่ามันไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ เราจะมองเห็นได้ว่าธุรกิจ AIMSTAR เนี่ย มีคนทำได้ มีคนประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำได้ เราก็ต้องประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยนะครับ การปลดล็อกโค้ดชีวิตมันก็คือการแก้รหัสใหม่ในหัวใจและสมองของเรา ซึ่งเป็นตัวกำหนดมุมมองของเรา ให้เราเนี่ยมีวิธีคิดที่ใหม่ แล้วก็พาเราเนี่ยไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง แล้วโค้ดสำคัญที่เราต้องปลดล็อกเนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง อันที่หนึ่งเลยก็คือโค้ดความเชื่อหรือ belief code ความเชื่อเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่ามันไม่มีตัวตน แต่เราก็รู้อยู่นะครับว่าความเชื่อเนี่ยมันเป็นพลังที่มันลี้ลับมากๆ มันเป็นพลังที่สุดของมนุษย์เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยเชื่อว่าเราทำไม่ได้ เราก็แพ้ตั้งแต่เรายังไม่ได้เริ่มต้นทำเลยด้วยซ้ำไป แต่ถ้าวันนี้เราเชื่อว่าเราทำได้ ต่อให้เรายังไม่รู้วิธีการใดๆเลยก็ตามเนี่ย แต่คนที่เชื่อว่าทำได้เนี่ย เขาจะพยายามหาทุกหนทางที่จะทำให้เขาเนี่ยก้าวไปสู่ความสำเร็จให้ได้ และที่สำคัญมันจะไม่มีใครเลยนะครับ ที่จะเข้ามาขัดขวางความเชื่อของเขา ไม่มีใครเลยที่จะมาเปลี่ยนความคิดของเขาได้ ในธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยนะครับ เต็มไปด้วยตัวอย่างของคนที่เริ่มต้นมาจากศูนย์ แต่คนเหล่านั้นเนี่ยเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น เขาก็เลยสามารถที่จะพาตัวเองเนี่ยก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จในระดับที่สูงขึ้น มีรายได้ มีทีมงาน มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เพราะความเชื่อมันคือพลังแห่งการเริ่มต้น ความเชื่อมันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพาเราให้ลงมือทำแล้วก็ประสบความสำเร็จ วันแรกที่เราตัดสินใจก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจ AIMSTAR หลายๆคน ก้าวเข้ามาใน AIMSTAR ก็เพราะว่ามีความเชื่อ เชื่อว่ามันเป็นไปได้ เชื่อว่าเราจะประสบความสำเร็จได้ เชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จากธุรกิจ AIMSTAR เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมวันนี้เนี่ยเราจึงไม่เติมพลังความเชื่อให้มันมากให้มันถึงที่สุดที่จะพาเราเนี่ยก้าวไปสู่เป้าหมายความสำเร็จที่เราเคยตั้งใจเอาไว้ สอง โค้ดการมองโลก หรือเราเรียกว่า mindset coach หลายคนติดอยู่ในลักษณะที่เรียกว่า fixed mindset หรือเรียกว่ามีมุมมองความคิดที่ติดอยู่ในกรอบของตัวเราเอง มีวิธีคิดแบบตายตัว ก็คือเชื่อว่าเราเนี่ยเป็นได้แค่นี้แหละ เราเกิดมาทุกอย่างเนี่ยมันถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ถึงจะทำอะไรไปมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นไปกว่าเดิม เพราะคนที่มีลักษณะแบบ Fixed Mindset เขาเชื่อว่าความสามารถทักษะความเก่งเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีลักษณะของ Fixed Mindset จึงมักกลัวความล้มเหลว เพราะเขามองว่าถ้าเขาล้มเหลวทำแล้วล้มเหลว มันก็จะสะท้อนว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่เก่ง เขาก็กลัวคนจะมองเขาว่าเขาไม่เก่ง ในขณะเดียวกัน เขาก็จะหลีกเลี่ยงความท้าทายต่างๆ เพราะเขากลัวว่าคนอื่นเนี่ยจะมาตัดสินเขา ในที่สุดเขาก็จะเป็นคนหนึ่งที่มีลักษณะยอมแพ้อะไรได้ง่ายๆ มันจึงเปรียบเสมือนกับการปิดประตูอนาคตของตัวเองด้วยมือของตัวเองนั่นเอง แต่คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะมีลักษณะตรงกันข้ามเลย ก็คือมีลักษณะของ growth mindset growth แปลว่าการเจริญเติบโต เขาจึงมีวิธีคิดแบบเติบโตนั่นเอง เขาเชื่อว่าความสามารถมันถูกพัฒนาได้ด้วยการฝึกฝน ด้วยความพยายามและการเรียนรู้ คนเราสามารถที่จะพัฒนาได้ตลอดเวลา คนที่มีลักษณะเป็น growth mindset จึงมีมุมมองของความล้มเหลวว่ามันคือบทเรียนมันไม่ใช่จุดจบของปัญหาเขาจะใช้ทุกสถานการณ์ทุกประสบการณ์ก้าวไปสู่ความสำเร็จที่สูงขึ้นเขาจะมองว่าปัญหานี่แหละมันคือโอกาสในการเติบโต เขาจะเปิดใจกว้างยอมรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเพราะเชื่อว่ามันช่วยให้เขาเนี่ยเก่งขึ้นพัฒนาขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้น การที่เราเนี่ยมีโค้ด mindset ที่ดีเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยก้าวไปสู่ความสำเร็จและเติบโตได้ในธุรกิจ AIMSTAR นั่นเอง สาม โค้ดการลงมือทำหรือเรียกว่า action code ความคิดคือการที่ทำให้เราเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจแต่ในขณะที่ความเชื่อมันทำให้เราเกิดพลังใจขึ้นมา แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการลงมือทำเพราะการลงมือทำเนี่ยมันคือเครื่องยนต์ที่มันจะขับเคลื่อนชีวิตของเรานั่นเอง คนจำนวนมากเนี่ยนะครับรู้เยอะแต่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะขาดการลงมือทำอย่างจริงจัง เน้นนะครับว่าจริงจัง เหมือนคนที่อ่านตำราออกกำลังกายทุกเล่ม แต่ไม่เคยออกกำลังกายเลยไม่เคยยกดัมเบลเลยสักครั้งหนึ่งแล้วกล้ามเขาจะมันจะโตขึ้นมาได้ยังไง ในธุรกิจ AIMSTAR ก็เช่นเดียวกันต่อให้เราเข้าคอร์สฝึกอบรมทุกคอร์สแต่เราไม่ลงมือทำ เราไม่เคยคิดที่จะชวนคนเราไม่เคยคิดที่จะนัดหมายคนเราไม่เคยคิดที่จะแชร์ประสบการณ์สินค้าเราไม่กล้าที่จะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองหรือโอกาสในธุรกิจ AIMSTAR ให้กับผู้คน ธุรกิจของเราก็อยู่กับที่มันไม่สามารถที่จะเติบโตหรือไม่สามารถที่จะขยับไปสู่ความสำเร็จที่เราตั้งใจเอาไว้ได้อย่างแน่นอน หลายครั้งคนเรา ทั้งๆที่รู้ว่าต้องทำแต่กลับไม่ทำเพราะอะไร เพราะหลายๆคนเนี่ย รอให้พร้อมก่อน ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่มีใครพร้อม มันไม่มีใครพร้อมแล้วค่อยลงมือทำ ความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่เคยเกิดขึ้นจริง หรือบางคนก็กลัวความผิดพลาดเขาก็เลยเลือกที่จะไม่ทำเพราะว่าถ้าไม่ทำมันก็ต้องไม่ผิด หรือบางคนก็ติดนิสัยผัดวันประกันพรุ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อนวันพรุ่งนี้ก่อนแล้วเราก็รู้ความจริงว่าเมื่อไหร่ที่เรายิ่งผัดวันประกันพรุ่งวันพรุ่งนี้มันก็ไม่เคยมาถึงวันพรุ่งนี้เราก็ไม่เคยได้ลงมือทำสักทีหนึ่ง สุดท้ายหลายๆคนเนี่ยก็คือทำไปได้สักแป๊บหนึ่งก็จะเลิกทำไปเพราะว่าเขาหวังผลลัพธ์ที่เร็วจนเกินไป เขาไม่ได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จหลายๆครั้งมันจำเป็นต้องรู้จักการรอคอยรอคอยที่จะประสบความสำเร็จ ไปพร้อมๆกับการลงมือทำของเรานั่นเองและนี่คือโค้ดเก่าๆที่มันทำให้ชีวิตไม่เปลี่ยนแปลงไม่ประสบความสำเร็จ ความคิดเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ให้เกิดความสำเร็จได้ ถ้าเราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต แค่เราคิดบวกอย่างเดียวก็ยังไม่พอเลย ยังจะต้องลงมือทำแบบบวกๆด้วย ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดนะครับ เราจะต้องยิ่งทำบ่อย ยิ่งทำถี่ ยิ่งทำต่อเนื่อง ยิ่งทำสม่ำเสมอ และยิ่งปรับปรุงเราถึงจะเก่งขึ้น เพราะฉะนั้นใน Action Code หรือโค้ดของการลงมือทำเนี่ย มันก็คือรหัสที่เราจะต้องบอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าคิดแล้วต้องทำ do it now ทำแล้วต้องทำอย่างต่อเนื่อง ทำแล้วต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ทำแล้วยังจะต้องทำถี่ๆ ทำมากๆ ทำสิ่งเล็กๆ แต่ทำทุกๆวัน ในธุรกิจ AIMSTAR เนี่ย คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่เขาทำต่อเนื่องสม่ำเสมอถี่ๆ และเขาไม่เคยหยุดจนกว่าเขาจะประสบความสำเร็จนั่นเอง แล้วมันมีไหมวิธีที่เราจะปลดล็อกโค้ดชีวิตของเรานะครับ สิ่งสำคัญเลยถ้าเราอยากจะปลดล็อกโค้ดชีวิตนะครับ เราต้อง ตั้งคำถามใหม่ให้กับตัวเองเสมอ เช่น จากเดิมเนี่ยเราอาจจะถามว่า เอ๊ะ เราจะทำได้ไหม มันเป็นคำถามที่เต็มไปด้วยความสงสัย แต่ถ้าเราเปลี่ยนคำถามใหม่ เราจะทำยังไง ทำแบบไหน เราถึงจะสามารถทำได้ประสบความสำเร็จได้ นี่คือการเปลี่ยนโค้ดความคิดจากข้อสงสัยไปสู่การหาทางออก และหากเราเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่าเปลี่ยนวงล้อมนุษย์ วงล้อมนุษย์ ถ้าเราเปลี่ยนได้เราจะสำเร็จได้ วงล้อมนุษย์คืออะไรก็คือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะครับ เราคงเคยได้ยินนะครับว่าตัวเรานั้นเนี่ยนะครับเป็นผลลัพธ์ที่เกิดมาจากค่าเฉลี่ยของคนที่อยู่รอบตัวเราห้าคน ที่เราใช้เวลากับเขาเนี่ยมากที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ย ใช้เวลาอยู่กับใครที่อยู่รอบตัวเรา คนเหล่านั้นก็จะมีอิทธิพลต่อผลลัพธ์หรือความสำเร็จในชีวิตของเราเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้เราอยู่กับคนคิดลบ เราอยู่กับคนขี้บ่น เราอยู่กับคนชอบนินทา ชีวิตของเราก็จะติดลบ ชีวิตของเราก็จะไม่ก้าวหน้า แต่ถ้าวันนี้เราอยู่กับคนที่มีไฟ เราอยู่กับคนที่มีพลัง อยู่กับคนที่มีเป้าหมาย คนเหล่านี้ครับ ที่เขาจะดึงเราให้ไปสู่ความคิดบวก ไปสู่คนที่มีพลังบวก แล้วก็คิดที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องลงมือทำสิ่งเล็กๆอย่างสม่ำเสมอถี่ๆและต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกัน อุปนิสัยเนี่ยนะครับมันมีความสำคัญ มากกว่าความตั้งใจชั่วคราว การที่เราจะทำสิ่งเล็กๆทุกวันเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถสะสมกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ มันเหมือนกับว่าเราจะต้องสะกดจิตตัวเราเองทุกๆวันอะพูดกับตัวเองทุกๆวันเพื่อให้เราเนี่ยมีมุมมองของคนคิดบวกอยู่ตลอดเวลา เช่น ฉันกำลังสร้างอนาคตใหม่ของฉันด้วยมือของฉันเอง ทุกวันเนี้ยฉันกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นทุกวัน การที่เราบอกตัวเราเองแบบนี้มันทำให้เกิดพลังทำให้เกิด เรารู้สึกได้ว่า เราเนี่ยกำลังจะประสบความสำเร็จชีวิตของเราเนี่ยมันจะไม่วอกแวกเราจะตรงไปหาเป้าหมายเราจะมุ่งมั่นเราจะตั้งใจเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จชีวิตของเราจะสวยงามเหมือนดังที่เราฝันเอาไว้ธุรกิจ AIMSTAR คือสนามที่พิสูจน์ว่าโค้ชชีวิตมันสำคัญมากกว่าทักษะ คนที่เปลี่ยนวิธีคิดได้มองธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่เขาจะลงมือทำอย่างจริงจังและสุดท้ายเขาก็สามารถที่จะพิชิตเป้าหมายได้ เมื่อโค้ชในใจของเราเปลี่ยนเนี่ยเราก็จะกล้าที่จะไปให้ถึงเป้าหมายใหม่ๆเรากล้าที่จะตั้งเป้าหมายให้สูงขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญเรากล้าที่จะฝันถึงการพิชิตทริปต่างๆการสัมมนาในต่างประเทศกับ AIMSTAR เราจะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดผู้คนเพราะว่าพลังความคิดของเราเนี่ยจะสะท้อนออกมาให้ทีมงานของเราได้เห็นถึงความตั้งใจที่แน่วแน่ของเรา เราและทุกคนในทีมจะประสบความสำเร็จไปด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราปลดล็อกโค้ชชีวิตของตัวเองได้ เราไม่ได้เปลี่ยนแค่ความคิดแต่เรากำลังเขียนอนาคตใหม่ที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิมวันนี้คุณหมออยากฝากเอาไว้ว่าความสำเร็จมันไม่ได้อยู่ที่ใครสักคนมามอบให้กับเราแต่ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เราเลือกที่จะปลดล็อกโค้ชชีวิตของตัวเราเองเมื่อไหร่ ถ้าเราเลือกวันนี้ อนาคตเราก็จะเปลี่ยนตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เชื่อมั่นว่าทุกคนทำได้ทุกคนสำเร็จได้ในธุรกิจ AIMSTAR อย่างแน่นอนสวัสดีครับ